โอเค อุ้ยแจมแมวเป็นไงล่ะ บิ๊กวิน ตืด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 เรียบร้อยครับ super megawin พันหกทันเท
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนายุยงส่งเสริมให้นำไปทำตามหรือทำการเลียนแบบแต่อย่างใด และคอนเทนต์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
สวัสดีสวีดัตครับกระผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และวันนี้เราอยู่กับเกม Farm Invader หรือผู้บุกรุกฟาร์มนั่นเองนะครับ เป็นเกมสล็อตของค่าย PG อีกหนึ่งเกม และแน่นอนว่าเรายังเล่นอยู่กับเว็บ DuckBet เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ ห้าร้อย บาท และในครั้งนี้ผมขอเริ่มที่ bet ละ ยี่สิบห้า บาทนะครับผม ปรับ bet set เรียบร้อยก็เริ่มกันเลยครับผม จึกเข้าไป ไปไปต่อยาวๆ เจ้ พลั่วมาครับพลั่วมา ดูดเข้าไปดูดดูดดูด แย่พลั่วมาอีกครับ ดูดมา โอ้พลั่วเรียงเลยครับเนี่ย แจ๋ว ยี่สิบห้าบาท ไปต่อ กดเรื่อยๆครับผม ถังมาครับ ดูดเข้าไปอีก มี scatter แถมมาด้วย โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคครับ รถขนฟาง มาอีกแล้ว ดูดเข้าไป ดูดเยอะๆลูก มา แจ๋ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้หกสิบ โอเค ปุ๊บ ดูดคูณสองมาครับ แปว เอ๋คูณสองมาอีกรอบ ดูดอีกไป บวกอีกคูณสองมามามา ดูดเรื่อยๆ เย่ได้หมูแล้วครับ บวกคูณสองอีกหนึ่ง หมูมาอีกแล้ว มาอีก โอเค แปดสิบ คูณอีก ว้าว สี่ร้อยแปดสิบ เรียบร้อย กันไปยาวๆครับแบบนี้ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ถังมาแล้ว ถังมาแล้ว ถังมาอีก ดูดเข้าไป เฮ้ยปุ๊บ ถังมาอีก ขอต่อรัวๆดิ โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อครับ ถังมาอีกแล้ว ดูด ปุ๊บดูดคูณสอง ปุ๊บดูดอีกแล้ว โอ้คราวนี้น้องตายกับฝักบัวครับ แล้วก็รองเท้า มาฝักบัวมาอีก ดูดเข้าไป ปุ๊บ น้องตายกับรองเท้าเพิ่ม นี่น้องตายมาอีกหนึ่ง ดูดต่อครับ ดูดต่อ น้องตายมาครับ โอเค ร้อยสามสิบคูณสิบสี่ ห้าร้อยยี่สิบครับผม บิ๊กวิน ไป คูณสองอีกแล้วดูดเข้าไป น้องบัวครับน้องบัว มาจังหวะนี้ โอเคคูณสองเจ็ดสิบ ต่อ ดูด เฮ้ยช่วงนี้ดูดบ่อยจังวะ อ่ะไม่ได้อะไร นั่นแน่มีดูดอีกมีดูดอีก วืดอีกแล้ว ตึงตืดตึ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 งตึงตึงตึดแต้วตีแต้ว เอา scatter มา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 ได้ลุ้นได้ลุ้นเว้ยอาชีพปั๊บเรียบร้อย เก็บกูด ฟรีสปินแปดรอบนะครับไป let's go ดูด ตึดตึดตึดอ้าวคูณห้ามาครับดูดเข้าไป โอ้ย อ่าคูณห้ามาอีกรอบดูดขอดีๆขอดีๆอ่าบวกคูณห้าน้องหมูด้วย เดี๋ยว บวกคูณห้ากับน้องหมูอีกหนึ่งตัวโอ้ยคูณสิบห้าแล้วเอาหืมน้องหมู น้องหมูต้องจัดแล้วจังหวะนี้ โอเคร้อยหกสิบคูณสิบห้า ตืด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  megawin แล้วเรียบร้อยครับสองพันสี่ เหลืออีกสี่ ฟรีสปินอ้าวน้องตายกับรองเท้ามาอีกแล้ว โอเค คูณห้ามาอีกแล้วอุ้ยอะไรเนี่ยคันนี้ เฮ้ยวืดว่ะ มาคูณห้า ดูเข้าไปบวกอีกคูณห้าดูตัวอีก บวกอีกเยี่ยม คูณสิบห้าแล้วจังหวะนี้ แต่วืดว่ะ <laughs> โอเคฝักบัวรองเท้า อ่ะบวกคูณห้า อีมา scatter มาไหม บวกรองเท้ากับฝักบัวอีก พี่ปุ๊บโอ้ยโอเค ไม่แย่ไม่แย่สองร้อยยี่สิบห้าบาท ต่อครับ let's go ครั้งสุดท้าย ตึ๊ดตื้อตื้อตื้อเรียบร้อยครับรวมทั้งหมดสองร้อย สองพันหกร้อยห้าสิบห้าสิ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่อง ได้อยู่ได้อยู่ เล่นสองสามทุ่มนี่มันดีจริงๆ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับ เอาไงต่อดีเรา เท่านี้ก็กำไรแล้วนะ กำไรมา เอออยู่ เอาไงดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> อ่า ว่าแล้วก็ ขอพักกินน้ำแป๊บหนึ่งครับ <laughs>
A few moments later.
โอเคครับกลับมาแล้วครับผมขออภัยจริงๆ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอลองปรับเบ็ดนะครับ บวกเพิ่มไปเป็นเจ็ดสิบห้าบาท เฮ้ยหมูมาเลยเหรอ ดูด แกหกสิบก็ได้วะ ไปครับ รัวๆจังหวะนี้ เฮ้ยคูณสองดูเข้าไป คูณสองไปเก้าสิบบาท ไปกันต่อไปกันต่อ น้องตายน้องตายดูด โอเค ฝักบัวดูดเข้าไป ไปจะปึ้ม ไปต่อไปต่อ ส่งเงียบๆว่ะ <laughs> ไอ้เจ็บ เอ้ยรองเท้าดูด สายดูดสายดูดรองเท้ามาอีกแล้วดูดเข้าไปอีก ไปจะปุ๊บ เรียบร้อย ไปรัว ถังครับ ดูดเข้าไปบวก scatter มาหนึ่ง เฮ้ยเสียดาย scatter ในลงมาสักสองตัวไปเดี๋ยวเราลองสักยี่สิบห้าต่อ ดูทรงเงียบๆนะพอยี่สิบห้าปุ๊บ ถังน้ำมารัวๆเอ้ฝักบัวมารัวๆเลย นี่เป็นเพราะเบ็ดเปล่าวะ <laughs> โอเค ไปต่อครับไปต่อ พลั่วครับพลั่วดูดเข้าไป เป็นเพราะปรับเบ็ดหรือเปล่าเนี่ยพอ ปรับลงมาต่ำๆหน่อยดูดรัวๆเลย ปุ๊บคูณสอง มา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อยาวๆครับ ปั่นไปเรื่อยๆอ่ะคูณสองมาอีกแล้วดูดเข้าไป เย้ เอาแล้วเงียบเฉยเขาดิ ดูดไอ้ scatter ไอ้เจ้า โอ้ยไม่ดูดอีกแฮะ ไม่ดูด เวิร์ด อ่ะดูดดูดดูด มาแล้วฝักบัวกับคูณสี่เอาบวกมาอีกหนึ่ง จุ๊บบวกอีกอุ้ยน้องไก่ด้วย สามสิบห้าปั๊บคูณหก ไปสองร้อยสิบบาท ตึ้ง scatter ไอ้ยมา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 จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ววืดนะครับ ไปน้ำดูดเข้าไป ดูดให้มันหมด ปุ๊บดูดเข้าไป ดูดต่อ ดูดไปเลยดูดเรื่อยๆเข้าไป เย้ เอาคูณสองสามตัวแจ๋ว เอ้าน้องไก่ดูดดูดดูด ยุบไก่มาอีก ดูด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 ไหนดูสิคูณสองมาอีกโอ้โห โอเคอุ้ยแจ่มแมวเป็นไงล่ะ บิ๊กวิน ตืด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 เรียบร้อยครับ super megawin พันหกทันเท แจ๋ว เก๋เกิด เอาละครับเอาไงต่อดีเรา จะไปต่อหรือพอแค่นี้ กำไรงามแล้วนะนี่ เรามาที่ห้าร้อย ปัจจุบันอยู่ที่สี่พัน กำไรสามพันห้าเลยนะ เอาเรื่องอยู่ ไปไปต่อดีกว่า ไหนๆเราก็ลอยลำแล้วมาพัวมาดูเข้าไป เอชิปุ๊บ ตูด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 ู ดูดู ดูดู เยี่ยทางมาแล้ว ดูดเข้าไป นั่นแหละครับคูณสอง เยี่ยสิบบาทก็ยังดี ต่อครับต่อ เรื่อยๆเลยเรื่อยๆ ตึ๊ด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 อ่าพั่วมาครับดูด พลั่วมาอีกแล้วดูดเข้าไป ปุ๊บพัวดูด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  ยี่สิบ ไปต่อ ต่อครับต่อ เรื่อยๆ หมุนแบบรวดเร็ว มาแบบรวบแล้วเฮ้ยจะคูณสองดู เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ยกดรัวๆแล้วเนี่ย อ่าคูณสองมาดูด ปุ๊บคูณสองน้องวัวเรียบร้อยมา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  ไอ้ ขนฟาง ขนฟางต่อมีวัวอีกไหม โอเคเก้าสิบห้าคูณสี่ สามร้อยแปดสิบเย้ เก๋กด คูณสองบวก scatter วืด ให้ตายเถอะ ไปครับแล้วก็กดต่อน้องไก่ดูด สิบ อ่า โอเค เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ scatter เอ้ยเลยทำไมวะ โอเค รถขนฟางดูดเข้าไปเนี่ยมีลุ้นมีลุ้น ไปจุ๊บปุ๊บ วืดบ้าจริง ถังดูด มันเกมสายดูด โอเค พลั่วแล้วก็ดูดเข้าไปต่อ พลั่วอีก ดูด แจ๋วดูดเข้าไป ดูด สามสิบ บัวโลนามาแล้วครับ ดูดดูด คูณสองมาดูด ไหนดูดิ scatter วืดไม่ได้อะไรเลย ให้ตายเถอะ น้องไก่ครับดูด ตอนนี้เรากดรัวๆแล้วล่ะอุ้ยคูณสองสองตัวมาคูณสี่แล้ว ปุ๊บอุ้ยถังกับอีกคูณสองสองตัว เฮ้ยเรียบร้อยคูณแปด สี่ร้อยสี่สิบครับผม ถือว่าผลประกอบการดี อ่าน้องพลั่ว ดูดเข้าไปต่อ วุบ scatter มามามาโอ้โหเอ้ยเอ้ยเลยเฉย มา ต้องมาแล้วจังหวะนี้อ่าเรียบร้อยอีกหนึ่งสิ โอเค วืด ไม่เป็นไรสามตัวก็ยังดี ไป แปด ฟรีสปินครับ เฮ้ยปุ๊บ คูณห้าสองตัวดูดเข้าไป scatter มาสองวืดนะครับโอเคนี่นี่นี่ มาแล้ว เฮ้ยปุ๊บคูณห้าอีกสิบห้าแล้วตอนนี้ เออน้องพลั่วมารัวๆ ไหนเด้เต็มหน้าเปล่า พลั่วมาอีก ดูดเข้าไป เต็มแถวเลยอี ไม่เป็นไรคูณสิบห้าไปครับ big win ป๊าบ super mega win ทันทีครับพันสองเจ็ดห้า เต็มหน้าเลยนะ มาคูณห้าอีกอีกห้า free spin สี่แล้ว น้องหมูน้องหมูดูดเข้าไป เออ พลั่วครับพลั่วออกดีเหลือเกินพลั่วเนี่ย มา เออ หนึ่งคูณห้าดูดเข้าไป ปุ๊บน้องไก่ น้องไก่อีกแล้ว มา โอเคสามสิบคูณห้า ร้อยห้าสิบ ไปทางสุดท้ายครับผม ปุ๊บคูณห้า ไอ้ปุ๊บน้องหมูอุ้ยดูดเข้าไป คูณห้าอีกบวกพัว ปึ๊บจึ๊บปึ๊บห้าสิบคูณห้าดึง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  ต่อห้าสิบ ไป big win เอ้ยห้าร้อยดีกว่า <laughs> โอเค เรามาดูยอดรวมกันดีกว่า ตึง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 พันเก้าครับ พันเก้าครับผม เรียบร้อยดี อย่างแจม โอ้ วันนี้ถือว่าเรามาไกลอยู่นะเนี่ย จากทุนห้าร้อยตอนนี้ห้าพันแปดแล้วอะ สิบเท่าเลย บ้า มือขึ้นอยู่ เอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวโดนดูดคืน <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้เนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ Yeah. อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ